วันที่ 2 กับเกม The Final ครับ ติดใจครับวันนี้เดือดมากๆนะฮะ
มาแล้วคร
ไปรับชมกันได้เลยครับผม
ับ
สาย speed รอบนี้เป็นหมอกครับ ผมยากจัดกูบอก
Fog cloaks the arena, which means low visibility for our contestants.
เลยทัศนวิสัยอะ
ใช่มองไม่ เห็น
แต่เล่นแบบเมื่อ
Teams looking to cash out might have to look up in the arena today.
กี้ก็ดีนะเฝ้า ตู้เข้า รอเคลียร์ take จบเลย มีคนขึ้นไปข้างบน
สลิงอยู่ไหนวะ
มีคนด้านขวา
กูไม่มีจ้ำต้องขึ้นบันไดทางซ้าย นี้
The Jet Setters are wriggling into Vault 2.
ไป เดี๋ยวป้อมก่อน โอ
เฮ้ย้
ยโดนระเบิด
อะไรอ่ะ
แก๊ส
ถอนทุบไง
โอ้โหโอ้ยขวานข้างหลังขวานข้างหลัง
Action is sure to ramp up now.
This might get crazy.
ยากยากยากเลย
ไอ้ยา
ยากเลย แต่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันจะต้องไปที่ตรงนู้น ปั๊มฟิวหน้า โอเค
โอ้
เฮ้ย
แล้วมันมาอยู่อะไรตรงนี้อะ
มันรอ เก็บไอ้นี่พี่แล้วก็โยนทิ้งไปไกลๆอ่ะ
โอ้โห
ปืนไฟมันเกรียน กดคลิกซ้ายโยนทิ้งไปไกลๆอ่ะ เออ นั่นแหละ
ไปก่อนไปเอาวิแมนก่อนก็ได้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เข้าไปดึงให้
The Tough Shells got the cash box.
ละเพราะว่าถ้าเราตายอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องเสียทีมไว้ไงใช่รอก่อนใจเย็น
รอรอ รอ รอไปก่อน
เดี๋ยวพี่สแกนดูก่อนว่ามีเปล่า
น่าจะไปแล้วล่ะ
ออนทีเดียวหายเลยไอ้คิด
เออดิพี่
ไปแล้ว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 
ให้ปลาทั้งแก๊สปลาทั้ง
นู่นละ
คอนไม่ว่าแม่งมันพุ่งมาเอาเลยอ่ะ
ใช่พุ่ง damage ก็เสียนะ ข้างบนยังอยู่
อืม
The Ultra Rares are back in full numbers after being down to one contestant.
ยังอยู่ตัว หนึ่ง
Very
ไปตู้ A ไปตู้
ข้างบน
A
impressive teamwork there.
หนึ่งหนึ่ง จะตายนะจะตาย
เออจะตายแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ RPG RPG ตายมา สวย
ตาย หิวให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยแก๊สกูโทษ
The
แก๊ส
ที
Overdogs leap into action,
ว่ะ
โทษทีโทษ ที
snatching a cash box.
ไปตู้นู้น
The Overdogs are looking to make a name for themselves.
เดี๋ยวนี้เลย
First cash out started.
ตัวไหนตัวหนึ่งเหรอ
อันนี้ปรับภาพโลนะครับ
อืม
ใช่ตู้ A สีมันนั่นแหละ เพื่อน
Cash out confiscated by the Tough Shells.
เดี๋ยวมันจะ ก ดเกิดมั้ง
Good steal.
That was unexpected.
ที่ของมันด้วยแหละตัวคอนเนี่ย
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน กระโดดซ้ายได้ เจ็บข้างบนเจ็บ แต่จะลิงขึ้นไปอีก
Team respawn.
สโมกไป
ก็โดดสลิงข้างบน
ปืนชั้นสามอืม
ใช่ กันก่อนกันก่อน เพิ่มเลยให้กูก่อน
เพราะติดกาว
โอเค กูแตก หลังโดยเกต
อื
หลังฟรี
Reloading.
ลูกซองมาเหม หนีก่อน สวยน้อง เดี๋ยวเรากดเกิดเลยก็ได้นะกิจ
The Jet Setters have just
คนละ เหรียญ
ได้
hit the gas to pull ahead.
ยังไม่งั้น ไม่ทันแน่ๆ
รู้สึกทีมมีตัวแดงแม่งดีนะ
เล่นกับกิจครับใช่ใช่ตัวแท้งดีก็ถึงบอก มันพี่อะไปยิงแท้งได้แค่ครึ่งหลอดเอง limit เต็มที่อะ กดเกิด เลย
Planting a mine.
อืม
มันจะเกิดใกล้ถ้ากดเหรียญอะ
Head to cash out A.
ทำยังไงก็ได้อะ ตอนเนี้ย ให้ไปฝั่งนู้นให้ได้อะ
ไอ้บ้านลอยฟ้านี่ถ้าเราเอา RPG ยิงมันหล่นปะ
เหม จุ๊บจุ๊บก่อน
The Jet Setters grabbed a cash box.
Sonar grenade out. Launching a sonar.
ข้างล่างมีว่ะ
This'll burn.
แต่แทงมันอยู่ข้างบนตัวเดียว
ตายข้างล่างตาย
ผมเอาแทงตรงด้วย
ตายสอง
ชั้นสองเจ็บสองชั้นสองเจ็บ
The Jet Setters have a cash out in the works.
เป็นไงระเบิดได้ไหมถล่มได้ไหมโอ้โหไม่ได้ละเสียละ
ชั้นล่างจะหล่น ไม่ได้
The Tough Shells are on the march to victory.
ตัว RPG อ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวสามตัว
ไม่ไหว
Initiating a scan.
ตุยโคตรเยอะเลยบ้านจริง
Adversity for the Overdogs. Wipeout.
กดเกิดได้เลยนะ พี่ไปชุบอะไรไม่ได้ละ
The teams better keep their heads in the game, June.
ได้ ได้ได้
We just reached the midway point.
I imagine the sponsors are pleased with the results so far.
มันอยู่บนหลังคานี้มันอยู่บ้านนี้ ละมันอยู่บ้านนี้ละ
Enemy spotted. Down there. Pyro grenade out.
Vault 3 is being pierced by the Tough Shells.
Scanning that area.
ใจเย็นนะ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ไม่ RPG มาใส่
ใช่มันพังตึกมันพังบ้าน
The Tough Shells picked up a cash box.
เจ็บ มากเจ็บมากตัวกล่องเจ็บมาก หลังเข้าใช่ไหม
ระเบิดตาย เพื่อระเบิดตายสอง
ได้กล่องตาย ไปต่อ หมดทีมไว้
That's a blow to the Tough Shells.
เอากล่องเอากล่องไป
Team wiped.
เอากล่องไป จุดนู้น ก็ได้นะ
Go for cash out B.
เทมได้อยู่ สีชมพูไง
แบกกล่องไปด้วย
อืม
ทิ้งเลยทิ้งเลย
Throwing sonar
ทิ้งกล่อง
ทิ้งกล่องทิ้งกล่อง
เท่จัด
ตาย ขึ้นไปเคมขึ้นไปเคม
The Overdogs have respawned.
ป้อมปืนป้อม
มีป้อมป้อมป้อมใช่ใช่
ฮิวฮิวพี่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 
ปืนไฟปืนไฟ
อ้าย
Doorstep. That cash out steal just got shut down.
โอ้ โหไม่ไหววะ
กูจะได้แล้วไอ้เหี้ยแม่งเสือกพังลงมา
โคตรแรงอ่ะ
Payday for the Jet Setters. Cash out complete.
ปวดยิบหายเลย
ตัวค้อน
The Jet Setters are taking the reins of this match.
เวลา ถ้าตึกอย่างเงี้ยสมมติเราเล่นค้อนเนี่ยเราไม่ต้องทุบเราไม่ต้องขึ้นเลยเราทุบให้ ตู้มันตกมา
The Jet Setters grabbed a
ชั้นหนึ่ง
เฮ้ย ไม่มีคนซับ
cash box.
ไม่เป็นไร
Our contestants need to focus on the strengths of their team and use them to succeed.
แย่ตอนเนี้ย สีส้มแย่กว่าออกเกมแล้วน่ะ
ใช่
เออ
Yeah, several minds are better than one.
สตรีมนานยังครับ
ระหว่างเงิน
เพิ่งมาครับเพิ่งมา เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวจะลองเล่นเป็นแบบ assassin แบบว่าใช้มีดจิ้ม
แต่ผมเล่นแทงล้วนเลย
ได้
The Jet Setters just jump-started a cash out.
มา
Cash out D, move!
ค่อยๆปรับไป
เล่นสายอะไรครับ
Vault 4 is being opened by the Overdogs.
ยึดถังแก๊สไปด้วยนะพี่แมน
เล็กเล็กครับตัวเล็ก L คัส L
That's a steal. A bold move from the Tough Shells.
Fortune favors the bold, Scotty.
มันอยู่ข้างล่างเหรอวะ
โอ้โหแม่งทุบลงมาเอาเลยอ่ะ
ตาย
หลังตัวหลังตัว
It's time to see what event will try to knock our contestants off their game.
ตัวหนึ่งเจ็บ
โอ้ไม่ตุย
จะตายหลายตัวเลย
อืม นี่ไงโดนละ
ตัว
ไอหมด
เล็กก็จะตายสวย
ทีมไว้
A wipeout and a setback for the Tough Shells.
They were a little too
ป้อมปืนปะน่ะ
มีคนมาเคลมว่ะอย่าเคลียร์ให้ป้อมอ่ะ
shellfish with their strategy. Yes, this is going to be very special relativity, and that's an Einstein joke,
กดตู้เลยกดตู้เลย
พบแรงจัด
Scotty.
คนมา
The Ultra Rares are back in full numbers after being down to one contestant.
ตอนนี้มันเป็นแบบ
Aggressive team.
แรงโน้มถ่วงนะแรงโน้มถ่วงเจ็บมากข้างบน
วิ่งมา
Throwing sonar grenade! Brace yourself, folks.
ซ้าย มาซ้ายมาป้องกันไว้ป้องกันไว้ใจเย็น
This match will be decided in overtime.
ในตู้ในตู้ในตู้
The Overdogs have commenced the cash out.
Goo grenade sent!
ตายหนึ่งซ้าย
ถอย
เดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงน้องให้ ตายอีก
นอกตาย
เคลียร์ป้อมสวย
หลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้า
ไอตัวมีดมา ตาย
A contestant is moving from
หลังมา อีก
ไหน
elimination to elimination.
มี
ตาย
ให้
สวย
Outgoing sonar check. Tossing some fire. Reloading.
มันมาก 555
Throwing goo grenade.
เอาเรื่อง
Throwing some goo.
ดีคึก
Gooing things up.
สวัสดีครับ ไปต่ออีกตู้หนึ่งทันปะวะ
อืม
ตู้ส้ม
ทันอยู่
มันบวกเวลาเหรอหรือว่าหมดวะ
ไม่ทันเลย ทันเลย
เอาต่อเวลาไปตู้ หนึ่ง
Move to cash out station C.
มาเร็ว
A new vault just appeared. Let's see who grabs that cash.
โห
กระโดดมาเลยกระโดดมาเลยกระโดดมาเลย
แล้วจุดข้างบนเล่นอย่างยากอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันมี2ตัว เจ็บหนึ่ง ตัวอีกตัวหนึ่งตาย อีกตัวเจ็บอีกตัว เจ็บ
Change the game.
มันชุบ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 
Throwing sonar grenade.
เข้ายังเข้ายัง
โอ้มันวางไอ้นี่วะ
Throwing some goo.
We're down to the last 30 seconds.
Goo grenade out.
Which team will triumph?
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ไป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 
The Overlords are back and ready to avenge that team wipe.
ตายหมด
โหลดแก๊ส
กันไว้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 สวย สวยเลยสวยเลยสวยเลย
หิวให้อยู่หิวให้อยู่
ตัวแกตาย
ได้อีกตัว
ตาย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 
สวย หล่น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 
อีก
มี
สวย
โคตรเดือด
มาอีกมาอีก
ข้างบนโดดโดดโดดมีดมามีดมา
หลังเข้า
หลบ
A perfectly paced performance secures the win
สวย
อุ้ย
for the Ultra Rares.
โคตรเอา
Priceless.
เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้จบไปแล้วนะครับกับเกม
Thanks again for
The Final นะครับเกมฟรีในแอป Steam นะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเล่นนะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม RUNAกันด้วยนะครับ
เฉยเลยว่ะเราไปแจมมาแล้วอะโดนสองตีแล้วเกมเอาเรา เกมแล้ว